เป็นละครฟอร์มยักษ์ของปี 2022 เลยก็ว่าได้สำหรับละครซุปตาร์ 2550 สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่อง inoomchannel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปติดตามคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นละครฟอร์มยักษ์ความปังของปี 2022 เลยก็ว่าได้สำหรับละครเรื่องซุปตาร์ 2550 เมื่อผู้จัดละครดังอย่างหน่อยบุษกรได้คว้าตัวพระนางคู่ขวัญในตำนานอย่างเคนธีรเดชและแอนทองประสมได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งตามคำเรียกร้องและจากนั้นก็ยังมีข่าวแว่วมาโดยตลอดว่าจะดึงนักแสดงหลายๆคนที่คุ้นเคยกลับมาร่วมงานกันอย่างคนแรกชมพู่อารยาหรือคนต่อมาอย่างนางเอกหน้าสวยอย่างเชอรี่เข็มอัปสรและอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ติดโผก็คือเต้ยจรินพรหากย้อนกลับไปดูเต้ยเป็นนางเอกคู่กับเคนธีรเดชมาแล้วแต่ข่าวนี้จะจริงหรือไม่จริงก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับซึ่งละครซุปตาร์ 2550 จะเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงทั้งเคนและแอนรับบทเป็นซุปตาร์ในอดีตที่จะต้องกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายรวมทั้งสถานการณ์น่ารักน่ารักและเกี่ยวกับเรื่องราวที่สนุกสนานต่างๆจึงได้เกิดขึ้น